รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตลอดการเดินทางหลายปีที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยเหลือคนมากมาย จากวันนั้นถึงวันนี้การส่งกำลังใจผ่านรายการและการให้ของคุณผู้ชมทำให้ประกายแสงเล็กๆของความหวัง กลายเป็นแสงสว่าง สร้างจุดเปลี่ยนให้กับใครหลายคน คุณเอกพันธ์ครับ
ครับ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดว่าเคสไหนเป็นเรื่องราวในการต่อสู้ชีวิตมากที่สุดที่คุณประทับใจ
โอ้โห ถ้าพูดถึงอย่างนี้ก็ต้องมีหลายเคสเลยนะ ทุกเคสหรือทุกครอบครัวเขาก็พยายามเอาตัวรอดดิ้นรน เพื่อให้ผ่านอุปสรรคอันเลวร้ายนั้นไปให้ได้ แต่มีอยู่เคสหนึ่งที่มันติดอยู่ในหัวใจผมมาตลอด ป้าเวียนจำได้ไหม
ป้าเวียนคนที่พายเรือมาทุกวันเอาผักมาขายอยู่หน้าวัดไร่ขิง
ถูกต้องครับ ป้าเวียนคนนี้นะครับ ไหนแกจะไปเผชิญกับปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่บ้านแก แล้วก็ปัญหาเรื่องลูกๆ แกก็สู้ไม่ถอยนะ แกสู้ไม่ถอยเลย
ใช่
แต่ตอนเนี้ยผมเป็นห่วงแกมาก เพราะปัจจุบันนี้ป้าเวียนอายุก็มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมก็เลยอยากจะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยป้าเวียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมเยือนป้าเวียน
อืม ครับ
กลับไปดูซิว่าครอบครัวกับลูกๆเขาเป็นอยู่ยังไงบ้างไป
ไปเลยไหมครับ
ไปเลยครับ
ย้อนกลับไปเรื่องราวของคุณเวียนเป็นที่รู้จักของคนสัมพราน หรือถ้าใครผ่านมาวัดไร่ขิง ก็จะเห็นคุณยายที่พายเรือข้ามน้ำไปมา เพื่อมาขายผักอยู่ท่าน้ำหน้าวัด และกลับไปดูแลทำอาหารให้กับลูกๆ ซึ่งลูกของคุณเวียนแต่ละคนก็ประสบปัญหาต่างๆนานา ทั้งคนโตที่ต้องฟอกไต คนเล็กที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง และพิการซ้ำซ้อนอีกสองคนทำให้คุณเวียนหยุดสู้ไม่ได้เลย เมื่อช่วงต้นปี รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้เดินทางมาให้กำลังใจคุณเวียนและครอบครัว ได้เห็นถึงความรักของแม่ที่สู้ไม่ถอย แต่ทว่าด้วยความที่ครอบครัวอยู่ในสภาวะอนามัยที่ไม่ดี บ้านไม้เก่าทรุดโทรมผุพัง และมีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลา อาจส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้าน ทางรายการได้ให้คำแนะนำช่วยเหลือครอบครัวเบื้องต้น รวมถึงให้กำลังใจคุณเวียนเพื่อให้ครอบครัวของเธอมีกำลังใจในการสู้ชีวิต ปัจจุบันนี้พวกเขาจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าเราจะไปลงพื้นที่เพื่อพบกับครอบครัวของคุณเวียนกันอีกครั้งครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมกันอีกครั้ง เพื่อมาเยี่ยมครอบครัวของคุณเวียน คุณแม่สู้ชีวิตเก็บผักขายเพื่อเลี้ยงดูลูกที่พิการ ครั้งนั้นทางรายการและผู้ชมได้ร่วมกันช่วยเหลือ ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเธออย่างเต็มที่ วันนี้เธอเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
เฮ้ย เนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
อ้าว
ทำอะไรทำอะไร
เก็บผักครับ
จะมาเยี่ยมแม่
ฮะ
แม่อยู่ที่บ้านครับ
เหรอ
อ้าวไม่ไปทางนู้นอ่ะ
ทางนี้
เอาทางนี้เข้าได้เหรอ
มีคนสร้าง ได้ครับเพิ่งสร้างใหม่
ไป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 พาไปเลย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหนี่ บ้านใหม่เลยเหรอ
นี่
ดีใจที่วันนี้เราได้เห็นครอบครัวของคุณเวียนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเธอว่าช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างกับครอบครัวของเธอ
เรามาอยู่กับป้าเวียนวันนี้นะฮะ
เออยะ
เคสที่ว่าคุณเอกพันธ์บอกว่าประทับใจมากที่สุดในการต่อสู้ชีวิตเพราะว่า
ประทับใจคนนี้มาก
ลูกทั้งห้าคน แล้วก็มี
สู้ไม่ถอยด้วยนะ
อ่ามีพิการอยู่สองคนสามคนสาม
มีพิการสองสามคน
สี่สี่
คนสี่คนด้วยนะ
สี่คน
มีดีอยู่คนเดียว
มีดีคนเดียว
ตั้งแต่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังมาเยี่ยมป้าเวียนวันนั้นน่ะอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
เออเออก็เปลี่ยนแปลง
อย่างเช่น
ก็จิตใจ
อ่า
จิตใจแล้วก็
จิตใจดีขึ้นเลย
เออดี
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยมาก
เออดีใจ
ที่อยู่ที่พักอาศัย
และ
สบายใจ
ได้บ้านใหม่ด้วยไม่ต้องไปพายเรือข้ามไปข้ามมามีทางออกนี่ด้วย
เออ ข้า ข้ามอย่างข้ามทางนี้ก็ไปได้แต่ต้องกระทุกของไป มันลำบากไม่ไม่เหมือนเรือ
มันไกลนะ อ่าเรือแป๊บเดียวนี่เอง
เรือข้ามไปได้ก็กลัวอย่างเดียวเรี่ยวแรงมีไหมตอนนี้
เรือ มีมี
ยังแข็งแรงอยู่
มีอยู่มี
เออแข็งแรง
แล้วลูกห้าคนตอนนี้อาการทุกคนเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ก็ดี
ดีนะดี
ไม่เจ็บไม่ไข้ อ่าสบาย
เหรอ มันอยู่ที่สภาวะจิตใจไหม
อ่ากินอยู่ สบายไม่เจ็บไม่ป่วย
อ่า ไม่ป่วยเหมือนเมื่อก่อนนะ
แต่ อ่าแต่ไอ้คนคนเป็นโรคไตต้องล้างไต
แล้วทำไม เราต้องปลูกผักทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายเพราะอะไร เราก็สบายแล้วนี่เรา
ก็ เออก็เอาไว้ขายไง
เอาไว้ขายอีก
ไม่ไม่ต้องลงทุนก็ ขายเยอะก็ขาย ไม่เยอะก็กิน
ได้ข่าวว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่เก็บหมดเลยเหรอ
ยายเก็บหมดก็เอาไว้ให้ สองคนเขากิน คนพิการน่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวสิ้นบุญยายเดี๋ยวไม่มีใครเลี้ยงดู
อย่างป้าเวียนมีลูกพิการนั่งสี่ห้าคนอยู่เนี่ยป้าเวียนยังผ่านมันมาได้เลยตรงเนี้ย
เออ
อ่า
อยากให้ป้าเวียนให้กำลังใจคนที่อยู่ทางบ้านว่ามีความคิดยังไงทำให้ทุกอย่างทุกวันเนี่ยป้าเวียนมีความสุขที่สุดเลย
ผ่านมันไปได้
อ่ะ
มีป้าเวียนอืม
ยายก็ทำจิตใจให้สบาย
อืม
อย่าไปคิดมากยายไม่ท้อ
อืม
ไม่ ไม่ถอยสู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียว
อืม อืม
อะไรจะเกิดก็ช่างมัน
เอออย่าไปคิดคิดมากแล้วเราไม่สบายใจคิดแล้วก็ไม่มีใครช่วยเราได้
อืม อืม ครับ
สู้อย่างเดียว
หมด
เลี้ยงกันจนไปจนสิ้น
ใครก็ตายกันไปข้างหนึ่งอะนะอืม
<laughs> เออ แล้วก็สั่งให้ลูกๆไว้ว่า ไงๆถ้าแม่ตายไปแล้วก็ช่วยดูแลกัน
ดีใจไหมต่อไปนี้ไม่ต้องน้ำน้ำไม่ท่วมบ้านแล้วเนี่ยนะมาอยู่บ้านหลังใหม่นะ
ดี ดีดี จ้า ดีใจ
ดีใจ
ขอบคุณทางรายการสำนักงานกินแบ่งรัฐบาลขอบพระคุณอย่างมากเลย ที่มาสร้างบ้านให้ยาย ยายขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง ขอบพระคุณอย่างสูงเลย
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญและตราบใดที่ไม่ยอมแพ้สุดท้าย ก็จะผ่านมาได้อย่างครอบครัวของคุณป้าเวียนในวันนี้ ถามยิงปีนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดเบ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดเบ็ด เจ็ดเบ็ดเจ็ดเบ็ด
อืม
จะให้รายการอยู่ก็ช่วยชีวิตยายยายก็ไม่ที่มันน้อยยายจะไปต้องให้อยู่อีก
อ่าโอเคโอเควันนี้เราก็มาเยี่ยมป้าเวียนนะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่า น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ต่อสู้ชีวิต
สู้ชีวิต
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะ
ลาคุณยายเลยนะลา
จ้าจ้า
คุณยายจ๋า
จ้าสวัสดี
ขอบพระคุณ
ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
จ้า
นะ
จ้า
ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราได้จุดประกายแห่งความหวังร่วมกับคุณผู้ชมส่องนำทางให้หลายชีวิตได้พบกับจุดเปลี่ยนซึ่งการเดินทางของเรา จะไม่หยุดเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมก็เช่นกัน จะช่วยกันส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังต่อไป เพื่อสร้างคุณค่าของการให้ ให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป วันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ